เพลงยุค เก้าสิบ ครับ เพลงนี้เป็นเพลงของใครครับใน original
โอเคครับ ทิ้งรักลงแม่น้ำโอ้ Why Not Seven
Why Not Seven เกิดทันด้วย
เคยได้ยินเคยได้ยินครับ
เคยได้ยิน ถูกครับ Why Not Seven อุ้ย ต่อมาครับ
ชายคนหนึ่ง ร้องไงแล้ววะ
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง
ที่อยากดูแล เออเดี๋ยวนะ ชายคนหนึ่งปาโมดวิเลปานะ ใช่ไหม
ปาโมดนะ
เดาเอาจำไม่ได้ เออปีเตอร์
ปีเตอร์ครอปครับผมผิดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปครับ
อยู่ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้ว
อยู่ตรงนี้ที่เธอ เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย
นั่นไงใครวะ แป๊บนึงแป๊บนึงติดอยู่ปลายปาก เอ่อโก้ มิสเตอร์เซ็กแมน ใช่เหรอ
พอสบใจครับผิดครับ
เออ ไม่น่าใช่ อาหมวยนี่คะ
สองคนสองคน
เออ อาหมวยไอ ไชน่าดอเออ
ชนะเรา ถูกครับตุ๊กตาจีน สุดท้ายครับผม
ก็ไชน่าดอยครับไชน่า
พาชนะชนะดอด้วย
ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่
ไซออนคิงดองครับผิด
อันนี้อันนี้จำชื่อไม่ได้เลย
สองคะแนนโอ้
โอเคครับ
ย